วันนี้ลุงอี๊ดจะมาซื้อปลา นะ วันนี้มาตลาด ตลาดเนี่ย ทีนี้อยู่ลำตะคองนะ
ปลาอะไรดีคะเฮียเลือกดูก่อนค่ะ
อันนี้ปลาทิงขายไง
ค่ะพวงละร้อยสามสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
พวงละร้อยสามสิบค่ะครึ่งโล
อ๋อเหรอ
ปลากดแก้วร้อยห้าสิบค่ะ
ต่อโลเหรอ
ค่ะโลละ
อ๋อโลละแล้วปลาเนื้ออ่อนล่ะ
ปลาเนื้ออ่อนสี่ร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบค่ะ
ถุงนึงเหรอ
ไซส์เล็กโลละ
อ๋อโลละ
ค่ะ ปลานิลโลแปดสิบค่ะ
เหรอ อันนี้ปลากดใช่ไหม
ค่ะ
อันนู้นปลากดคาง
แก้ว ค่ะ
ปลากดคางโลอะไรอ่ะ
โลร้อยแปดสิบบาทค่ะ
โลร้อยแปดสิบเหรอ
ยังไม่ตายนะคะเฮีย
อ๋อเหรอ
ยังเป็นๆอยู่เลย
ยังเป็นๆอยู่เลย
จ้า
ตัวใหญ่มากเลยตัวกี่โลเนี่ย
ตัวกิโลพี่ที่พี่จัง
สามโลสี่โลแล้วมั้งนี่
ค่ะประมาณสามโลกว่า
เหรอ
ไม่ถึงสี่โล ปลาบึกโลละร้อยค่ะ
ปลาบึก ตัวใหญ่มากเลยปลาบึก
เจลอะไรคะ
ปลาบึกตัวใหญ่มาก
สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
ปลาบึก
นี่ปลาอะไร ปลากระทิงค่ะเจ๊
ปลากระทิงค่ะ
อันนี้อันนี้ปลาบึกใช่ไหมครับ
โล
จ้าปลาบึกค่ะเฮียค่ะ
ร้อยสามสิบ ครึ่งโลค่ะ ตัว ร้อยห้าสิบ
อันนี้โลนึงป่ะ
ต้องชั่งดูค่ะเฮีย
เออ เดี๋ยวเราดูปลาบึกก่อน
ดีครับพวงละร้อยจ้า
โลร้อย
พวงละร้อยสามสิบเลือกเอาเลยเจ๊
นะคะโลเจ็ด
เหรอ
มีปลาปุด
เอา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 ประมาณเอาประมาณโลประมาณโล
ร้อยเจ็ดสิบ
เนื้อแข็งเลย
มีแต่โลกว่าหมดเลยเหรอ
ปลามันเป็นสีนี้ถ้ามันใหญ่แล้วมันจะด
ค่ะมันได้โลกว่า
อ๋อ
ำถ้าใหญ่แล้วมันจะดำแบบนั้นเวลามันโต เอาปลาเดียวกันเลย ได้ปลาคุณเดียวกัน
ตรงนี้
จ้ะ
โลเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ
นี่อะไรคะ
ประมาณเอาโลเอาประมาณโลนึงอ่ะ
เลือกเอาเลยจ้าปลาช่อนปลากระลิงปลาโกจ้า
มันตักไม่ได้โลหนึ่งมันจะเกินนิดหน่อยอย่างเงี้ย
ก็เอาอันนี้ ลองชิ้นนี้อ่ะชิ้นนี้เอาชิ้นนี้
ปลาบึกโลละร้อยค่ะ
ถืออ่ะ อยากได้เนื้ออ่อนด้วยเนื้ออ่อน
ปลานอนลง
ครึ่งโลขายไหม
หายค่ะ
ขายค่ากี่ตัวค่ะ
เอาครึ่งโลตัวนี้
อ่า
เนื้ออ่อนครึ่งโล
ปลาตัวใหญ่เนาะ
อ่ะ นี่ขายเป็นพวงเหรอ
ค่ะพวงละร้อยสามสิบบาทค่ะเฮีย
โห นี่แพงมากเลยนะ
นะคะ
ปลากระทิงแพง
เนี่ย
มันหาหายาก
ราคาแพง
ดูนะคะครึ่งกิโล
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่ค่ะ ปลากระทิงหายาก
อันนี้แค่แค่สองร้อยยี่สิบพอ
จะปรากฏหรือจะปรากฏคาง
เอาตัวทางโลร้อยห้าสิบเดี๋ยวหนูอัดให้
และแล้วเนี่ย อันนี้โลอะไร
ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้ปรากฏคางเหรอทำไมสีมันขาวอ่ะ
จ้ะ ว่าเวลาเวลาจะใหญ่มันจะเป็นตัวดำ
อ๋อเหรอ
ค่ะถ้าตัวเล็กก็จะเป็นสีนี้
อันนี้แช่น้ำแข็งไอ้นู่นยังสดกว่าหรือไง
ไอเหมือนกันค่ะสี
อันนั้นยังเป็น
อ๋อเหมือนกันเหรอ
สีมันจะต่างกัน
ตัวนี้ อ่า อ่า
อันนี้แค่ร้อยยี่สิบบาทพอ
อ่า
หั่นไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฟันเงี้ยงเนาะ
อ่าเอาเงี้ยงออกก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันใส่ถุงไม่ได้
อ่า ครับ สุดได้แล้วได้ปลาครบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนว่าเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ลำตะคองซื้อปลา ได้ได้สามปลานะสามชนิดวันนี้ อ่ะได้ปลาแล้วไปได้